กับทางสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ ได้เข้าร่วมประมูลเนี่ยก็ยังจะได้รัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าปีนี้ก็คือบางทีอาจจะเท่าตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าก็ถือว่าหมวดอย่างนี้นะครับก็ทาง ท่าน ขนส่งจังหวัดนะครับพี่ประสิทธิ์ที่ได้นำพาบุคลากรอันเป็นมงคลแล้วด้วยการ มีการเสริมสิริมงคลต่างๆนะครับจากทาง ทางวัดนะ
สนิทเปิดและปิดเอาถุงเอาไว้ตรงกลางค่ะ สองหมื่นหกพัน ค่ะขายค่ะ maximum bid ค่ะนับ อยากจะเข้าสู่การประมูลกันแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมีการประมูลกัน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขนะคะของชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกหมวดอีกสักรอบหนึ่งนะคะบางท่านอาจจะเข้ามาบาทอยู่ที่ สี่ห้าเก้า สองหมื่นเจ็ดพัน บาทอ่ะรอบนี้จะชัวร์ไหมจะมีใครแทรกใส่ราคามาอีกไหมเอ่ย สองหมื่นเจ็ดพัน ขายไป จัดไปให้พี่เขาเลย สี่ห้าเก้า สองหมื่นเจ็ดพัน ขายค่ะนับ สั่งค่ะไม่มีก็ต้องจัดนะคะต้องจบให้คุณพี่เขานะคะ ขอพอค่ะแปดศูนย์แปดศูนย์จบราคาสองแล้วมาแล้วมาแล้วสองหมื่นสองค่ะสองหมื่นสองนับครั้งที่หนึ่งค่ะสองหมื่นสองนับครั้งที่สองค่ะและสองหมื่นสองพันบาทค่ะก้าวหน้าก้าวหลังก้าวเปิดก้าวปิดนั่นเองค่ะก้าวเปิดก้าวปิดนะคะ เจ็ดพัน ค่ะมาละ เจ็ดพัน หมื่นห้าเลยพี่เมฆมาในราคา หมื่นห้าพัน ค่ะ หมื่นห้าพัน และ สองหมื่นสองพัน ค่ะ สองหมื่นสองพัน ค่ะจากคุณเวฟนะคะ สองหมื่นสองพัน นับครั้งที่หนึ่งค่ะนับครั้งที่สองเอา สองหมื่นสามพัน ส่วนกับเราค่ะวันนี้งานบุญใหญ่เลยนะคะทุกท่านค่ะ สามหมื่นหกพัน จากพี่เวฟค่ะจากคุณเวฟนั่นเองจัดขึ้นมาแล้วค่ะอีกพันหนึ่งมีใครต่อไหมเอ่ยถ้าไม่ต่อขายให้คุณเวฟไปนะคะ สามหมื่นหกพัน นับ หนึ่งค่ะ สองหมื่นสี่พัน นับครั้งที่สองค่ะและ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สองหมื่นสี่พัน ตามมาด้วย สองหมื่นหกพัน ค่ะนับครั้งที่หนึ่งค่ะนับครั้งที่สองค่ะและ สองหมื่นหกพัน มาแล้วคุณบูมค่ะ เก้าพัน อยู่ที่คุณบูมค่ะ สองหมื่นสองพัน เลยคุณไทยบอกว่าจัดมาจัดมาน้องจ๋า สองหมื่นสามพัน ค่ะ สองหมื่นสามพัน ค่ะอยู่ที่คุณเจ้าน้อยนะคะ สองหมื่นสี่พัน ค่ะอยู่ที่คุณนะคะเอาให้ชัวร์นะคิดให้ดีนะคะ สี่พัน นับครั้งที่สองดีกว่าอ่ะ หกพัน มาแล้วเห็นไหมล่ะไม่มีใครกล้าปล่อยหรอกในราคาย่อมเยาขนาดนี้เนี่ยนี่แค่ หกพัน บาทนะคะ เอาไหมเอาไหมในห้องนี้มีใครสนใจไหมคะใส่ราคาเลยค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะ หกพัน บาทเอา แปดพัน เริ่มมีละเริ่มมีละซึ่งเป็น maximum หนึ่งค่ะ หนึ่งหมื่นนับครั้งที่สองค่ะและ หนึ่งหมื่น บาทค่ะซึ่งเป็น maximum bid ค่ะต้องใส่ราคามาอีกเราต้องใส่ราคามาอีกเอา หมื่นสองพัน มาแล้วค่ะ หมื่นสองพัน ค่ะ หมื่นสองพัน จากคุณเกายูโครงการดีๆหลากหลายโครงการที่เราได้นำเงินตรงนี้ค่ะไปร่วมในการช่วยสังคมกับเราด้วยนะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ สี่ห้า ห้าพัน มาแล้วค่ะ ห้าพัน ค่ะนับครั้งที่หนึ่งค่ะ ห้าพัน นับครั้งที่สองค่ะ หมื่นห้าพัน ค่ะ หมื่นห้าพัน นับครั้งที่หนึ่งนะคะ หมื่นห้าพัน นับครั้งที่สองหมื่นไหวไหมคะอีกสักพันหนึ่งลองดูไหมสองหมื่นรับไหมคะมีไหมเอ่ยอ้ามาจบจะได้ไม่ได้คุณสี่ห้าเก้า user ของเรา สี่ห้าเก้าสามหกค่ะท่านจะได้ไหมเอ่ยถ้าไม่มี user ท่านอื่นประกบตามมา หนึ่งพัน บาทค่ะเป็นคุณเวฟค่ะยังไงดีคะท่านตอบไหมเอ่ยในราคา สองหมื่นสามพัน บาทค่ะอีกสักนะ สามค่ะ อ่ะเซตที่สองเราจบกันแล้วนะคะ พอพอค่ะได้หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะจบในราคาสองหมื่นหนึ่งนะคะสี่ครั้งที่หนึ่งค่ะสองหมื่นสี่นับครั้งที่สองค่ะและสองหมื่นสี่พันบาทค่ะสองหมื่นสี่พันบาทขายค่ะนับครั้งสุดท้ายดีๆนะคะขอพ่อค่ะสองศูนย์หนึ่งสามค่ะนะคะจบในราคาสองหมื่นหกนะคะเป็น maximum bid ถูกต้องได้ค่ะคุณปอหมาย